สรุปผลฮานอยประจำงวดวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอยพิเศษ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ ฮานอยปกติ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สอง ห้า สอง ห้า รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก เก้า สอง หก เก้า สอง หก ฮานอย VIP รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หก เจ็ด หก เจ็ด รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก หก ห้า สาม หก ห้า สาม นี่ก็เป็นผลหวยสามฮานอยงวดวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลและเฮงๆรวยๆกันทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามผลการออกรางวัลในงวดถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ